จิตวิทยาทำให้แฟนเสียดายคุณ จนยอมทิ้งมือที่ 3 ครับ จงแทนการไล่ตามเป็นการเพิ่มคุณค่าตัวเองแทนที่จะไปวิ่งไล่ตามเนี่ยวันนี้คุณเช็คดูสิครับว่าทรงผมเนี่ยสวยหรือยังหล่อหรือยังครับสองครับเวลาที่คุณเอาเวลาไปติด GPS ดูว่าเขาไปอยู่ที่ไหน ควรเอาเวลามานั่งตั้งเป้าหมายตัวเองดีกว่า 3ครับไปนั่งตามดูแอปพลิเคชันครับคุณเอาเวลามาดูตัวเองดีกว่าไหมครับว่าวันนี้10 นาที 20 นาทีเราหมดไปกับอะไร แล้วอยากให้ชีวิตมีคุณภาพ ควรเอาเวลาที่มันสูญเสียตรงนี้ไปทำอะไรให้ชีวิตมันดีมากขึ้น เอาเวลาที่เสียเนี่ยทำประโยชน์อะไรดีครับ ให้ชีวิตมันพุ่งสูงมากขึ้นครับทำไมคุณต้องมานั่งดูชีวิตของคนอื่นนะคุณดูมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ แต่ถ้าคุณเพิ่มมูลค่าของตัวเองได้นี่สิ นี่คือสิ่งที่คนมันอยากได้จากการมีคุณ คนไม่ได้อยากได้คุณ เพราะคุณดูน่าสงสารน่าสมเพชเวทนา แต่คนมันอยากได้คุณ เพราะคุณดูมีคุณค่าครับ บางคนจ้างนักสืบไปเนี่ย เงินที่คุณจ้างตรงนั้นเนี่ยเอามาซื้อหนังสือดีๆไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณจงจำไว้ว่าใครก็ตามแต่ที่เขาไปมีมือที่ 3 อย่าไปไล่ล่า แต่คุณต้องเพิ่มคุณค่า แต่ปัญหาของคนเป็นหลวงส่วนใหญ่ คนไม่ตื่นเต้นไม่ผูกพันเพราะคุณไม่เคยเพิ่มมูลค่าตัวเอง คุณเอาเวลาไปพยายามไล่ตามคนอื่น ไล่ล่าคนอื่น วิงวอนอ้อนวอนให้เขากลับมารัก ทั้งที่คุณไม่เคยรักตัวเองเลยครับ จงจำไว้ว่าคนที่คิดว่ามีคุณตลอด จะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา การที่คุณไปวิ่งไล่ล่า คนมันรู้สึกว่าคุณไร้ค่าครับ แต่เวลาคุณเพิ่มคุณค่า คนมันจะอยากได้คุณอีกครั้ง คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 199 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_29 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ